เชื่อว่าหลายท่านคงรู้จักภาพยนตร์เรื่องนี้ดีนะครับ ใช่แล้วครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือ ทรอน อืม เป็นภาพยนตร์เมื่อปี สองพันสิบ นะครับ ออกฉายเมื่อปีนั้น และเป็นงานที่ดิสนีย์นี่วางตัวเลยนะครับ ว่าอยากจะให้ดังเหมือนเรื่อง The Matrix แต่ว่าความดังมันก็ยังไม่เท่าถึงเรื่อง The Matrix นะครับ แฟนๆ เรื่องทรอนเนี่ยก็ลุ้นกันนะครับว่าจะมีทรอนภาค สาม เกิดขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าทรอนเนี่ยมันมีภาค หนึ่ง แล้วนะครับ ที่เราดูเนี่ยคือภาค Tron Legacy ซึ่งเป็นภาค สอง แต่วันนี้ครับผมไม่ได้มาคุยว่าเรื่องทรอนมันเป็นเรื่องยังไงหรือมาสปอยเรื่องทรอน แต่ผมมาคุยเรื่องนี้ครับ มอเตอร์ไซค์ในเรื่องทรอน ผมเชื่อว่าหลายท่านที่ดูเนี่ยต้องติดใจว่าโอ้โหไอ้มอเตอร์ไซค์ในเรื่องทรอนเนี่ยมันเท่มากๆ แล้วก็มันเป็นการออกแบบที่มันสวยงาม ความเจ๋งของมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันสุดยอดไปเลย ไอ้มอเตอร์ไซค์ในเรื่องทรอนเนี่ยมันเกิดจากคล้ายๆกับเป็นแท่งเหล็กสองแท่งเนี่ยซึ่งใน เรื่องทรอนเนี่ยเขาเรียกว่าบาตันนะครับเอามาใช้นะครับ แล้วก็จะสร้างของอะไรออกไปใช่ไหมครับ อย่างเช่นมอเตอร์ไซค์เนี่ยเราจะพุ่งตัวออกไปแล้วมันก็จะกลายร่างจากเป็นพิกเซลใช่ไหมครับ สร้างสร้างคล้ายๆ Transformer เปลี่ยนแปลงให้ดิจิตอลเนี่ยให้กลายเป็นมอเตอร์ไซค์แล้วก็ซิ่งออกไป อืม ไอ้มอเตอร์ไซค์เนี่ยเวลามันจะต่อสู้กันใช่ไหมครับ มันก็คือมันจะมีลำแสงออกมาที่ท้ายของรถยาวออกไปเรื่อยๆ คล้ายๆกับเกมอะไรครับ ก็คือเกมงูกินหาง คืองูมันก็ยิ่งวิ่งหางก็จะยิ่งยาวใช่ไหมครับ แล้วถ้าชนหางของมันเนี่ยก็คือตาย ก็เหมือนกันครับกับมอเตอร์ไซค์ในเรื่องทรอนที่เขาแข่งกัน แล้วก็ห้ามชนไอตัวลำแสงที่มันออกมาจากท้ายรถเด็ดขาด ไม่งั้นตายครับผม และรูปแบบของการสร้างอุปกรณ์สร้างยานพาหนะด้วยตัวบาตันเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่มอเตอร์ไซค์นะครับ มันยังมีเป็นเครื่องบินใช่ไหมครับ เป็นเครื่องบินเล็ก เป็นเครื่องบินใหญ่ เป็นรถจี๊ปได้ ก็คือแล้วแต่ผู้สร้างนะครับว่าอยากจะสร้างไปในทางไหน อยากจะสร้างยานพาหนะแบบไหนก็แล้วแต่เลย คนออกแบบรถในเรื่องทรอนเนี่ยเป็นปรมาจารย์ของนักออกแบบเลยนะครับ ชื่อว่าซิดมีดนะครับ ชื่อเต็มๆก็คือ Sydney Jay Mead นะครับ เป็นชาวอเมริกัน เขาออกแบบงานมาอย่างมากมายเลยนะครับ ในภาพยนตร์หลายเรื่องด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Star Trek Blade Runner ทั้งภาคหนึ่งภาคสอง Johnny Mnemonic ที่คีอานูรีฟเล่น อย่างเรื่อง Blade Runner เนี่ย หรือว่าหนังหลายเรื่องที่ซิดมีดเขาเป็นคนออกแบบเนี่ย เราจะรู้สึกเลยถึงสไตล์ที่แบบว่างานที่เป็นในลักษณะของเป็นกราฟิกแล้วเราแบบรู้สึกเข้าไปแล้วแบบมันกราฟิกมากแล้วมัน มันดูอ้างว้างมันดูเหงา มันคือสไตล์ของเขาเลยนะครับซิดมีดนี่เขาเคยออกแบบเอเลี่ยนด้วยนะครับ ดังนั้นไม่ต้องห่วงครับเรื่องฝีมือเขาเรียกว่า Art of Syd Mead เลยก็ว่าได้ผลงานของเขาเนี่ยจะเป็นในลักษณะของการออกแบบโลกอนาคตนะครับ อะไรที่มันเป็นล้ำๆเป็นโลกยุคอนาคต ซึ่งใช้จินตนาการออกไปมองว่าอีกพันปีโลกจะเป็นยังไง เป็นการออกแบบแบบจินตนาการไปก่อนนะครับผม ดังนั้นเนี่ยคุณดูจากผลงานซิดมีดหลายๆตัวเลยนะครับ มันเป็นสไตล์เฉพาะตัวของซิดมีดเลย ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ชอบผลงานของเขามากๆเลยนะครับ เป็น inspiration ของนักออกแบบหลายๆคนเลยที่อยากจะออกแบบงานที่เป็นอนาคตจะต้องไปศึกษางานของซิดมีดและซิดมีดนี่แหละก็ออกแบบรถในเรื่องทรอนด้วยอืมแต่คุณรู้หรือเปล่าว่าจริงๆแล้วทรอนเนี่ยมีภาคหนึ่งคุณไปดูเลยนะครับว่ารถในภาคหนึ่งนั้นเป็นยังไงอืมซึ่งในภาคหนึ่งเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ายานพาหนะในเรื่องทรอนภาคหนึ่งเนี่ยยุคนั้นเนี่ยถือว่าล้ำมากๆเลยนะครับคนที่เป็นแฟนทรอนเนี่ยก็เพราะว่าได้เห็นดีไซน์และการออกแบบและเป็นการใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงครับว่ายุคก่อนนั้นน่ะที่ทรอนภาคหนึ่งสร้างออกมานั้นนะ มันคือสุดยอดของยุคนั้นแล้ว สำหรับเรื่องย่อในทรอนนะครับก็คือเป็นเรื่องของเควินฟลินนะครับเขาไปสร้างโลกดิจิตอลขึ้นมาที่ชื่อว่ากริดนะครับสักพักหนึ่งมันก็มีสิ่งมีชีวิตดิจิตอลเกิดมาแล้วก็มาอยู่ในโลกของเขาเขาก็อยากจะสร้างโลกนี้ให้มัน perfect ใช่ไหมครับแต่ว่าเขาไม่สามารถสร้างด้วยตัวคนเดียวได้เขาเลยแบ่งร่างของเขามาเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือครูแล้วก็มาช่วยกันสร้างแล้วก็มีเพื่อนของเขาอีกคนหนึ่งก็คือทรอนทรอนก็คือร่างของเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งก็คืออเลนเนี่ยสามคนมาช่วยกันสร้างครูเนี่ยก็เกิดปฏิวัติใช่ไหมครับเพราะว่าไอ้ครูเนี่ยเขาอยากจะสร้างโลกกริดนี่ให้มันเป็นโลกแบบสมบูรณ์แบบคราวนี้ไอ้พวกสิ่งมีชีวิตที่เกิดใหม่มันคือความไม่สมบูรณ์แบบในความคิดของครูไงครับครูก็เลยจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ฟลินเขาเลยหนีออกมาแล้ววันหนึ่งก็แซมลูกของเขาอ่ะก็เข้ามายังโลกของกริดอืมคราวนี้ก็เกิดเรื่องราวขึ้นอืม และเจ้ามอเตอร์ไซค์ในเรื่องทรอนเนี่ยมันมีชื่อว่า Light Cycle นะครับในเรื่อง ก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับนักออกแบบมากมายทั่วโลกนะครับให้ไปออกแบบต่อว่ามอเตอร์ไซค์ในเรื่องทรอนเนี่ยถ้าเป็นในสไตล์เรานี่จะออกมาเป็นยังไง ซึ่งนักออกแบบแต่ละคนครับไปขึ้นโมเดลเป็น ทรี ดี นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับแต่ละคนเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยเรียกชนิดที่ได้ว่าเอามาทำเป็นหนังทรอนได้อีกเวอร์ชั่นหลายๆเวอร์ชั่นเลยนะครับซึ่งแบบมันสวยงามการออกแบบเนี่ยคือเป็นในลักษณะของตัวเองแล้วก็ไปเอารถทรอนเนี่ยไปออกแบบต่อสวยๆกันทั้งนั้นเลยนะครับล้ำๆกันทั้งนั้นเลยดูแบบอนาคตกันทั้งนั้นเลย นอกจากนั้นเนี่ยคุณรู้หรือเปล่าว่ามอเตอร์ไซค์ในเรื่องทรอนเนี่ยมีเอาไปทำเป็นมอเตอร์ไซค์จริงๆนะครับคุณมีเงินเนี่ยไปซื้อได้เลยไม่มีปัญหาเขาพร้อมที่จะขายให้คุณเลยที่เขาขายกันอยู่นี่คือราคา ห้าหมื่นห้าพัน เหรียญก็ตกประมาณสักประมาณล้านเจ็ดล้านแปดเนี่ยคุณมีเงินขนาดนี้ คุณไปซื้อมาขับเลยนะครับผมคุณก็จะเป็นฟลินในเรื่องทรอนทันทีเอาไปขี่ตามท้องถนนได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นของเล่นหรือว่าของอะไรต่างๆซึ่งเป็นการออกแบบในเรื่องทรอนเนี่ยซึ่งเป็นในลักษณะของอ่าเป็นเสื้อผ้าใช่ไหมครับอย่างเป็นสีดำแล้วก็ต้องมีคาดแบบหลอดไฟ แอล อี ดี มีขายนะครับผมคุณสามารถไปซื้อได้เลยถ้าคุณอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของทรอนออกเดินออกไปเนี่ยคุณได้เป็นคนในโลกดิจิตอลเลยนะครับผม ของเล่นเลโก้ก็มีนะครับ ไม่ใช่แค่มอเตอร์ไซค์ในโลกดิจิตอลในเรื่องของทรอนเท่านั้นแต่มอเตอร์ไซค์คันนี้ครับผมที่แซมฟลินขับ มันคือดูคติรุ่นที่ผมแบบชอบมาก ดูคติสปอร์ต หนึ่งพัน ครับ ถ้าผมมีตังค์เนี่ยผมจะไปซื้อแน่นอนอยากได้มากโอ้โหพระเอกขับนี่แบบเท่มากแล้วแบบทำให้ดูคติเนี่ยสปอร์ต หนึ่งพัน เนี่ยดังไปเลยนะครับเรื่องทรอนเนี่ยถือว่าเป็นภาพจำของคนที่ไปดูหนังเลยออกมานี่อยากจะซิ่งมอเตอร์ไซค์กันทุกคน